สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมการขึงเชือกดาวเรืองนะครับ ต้นดาวเรืองเราก็มีอายุประมาณหกสิบวันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ขึงเชือกเลยนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีเวลามาดูสวนนะครับ บางส่วนก็กิ่งฉีกกิ่งหักไปแล้วนะครับ ปกติถ้าเข้าฤดูฝน อายุดาวเรืองประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ วันเราก็ขึงเชือกได้แล้วนะครับ แต่ว่าสวนเราตอนนี้ไม่มีเวลานะครับ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็ต้องเสียหายกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้มีเวลาว่างก็เลยจะมาขึงเชือกดาวเรือง แล้วก็ถือโอกาสทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกนะครับ แล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับ ทำให้สวนดาวเรืองเรากิ่งฉีกหักเป็นบางส่วนนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยเหลือเกินนะครับ ฝนตกก็ดีกว่าฝนไม่ตกนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยไล่พวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆนะครับ พวกเพลี้ยพวกนี้เขาจะไม่ชอบน้ำนะครับ สวนของผมจะปลูกอยู่สองสายพันธุ์นะครับ จะเป็นเอ่อ ล็อกโคเยลโล่ เอ็กซ์ วัน นะครับ แล้วก็ เอ่อเลนี่ศูนย์ศูนย์สองนะครับ เป็นของมิสเตอร์ดาวเรือง มาดูการตอกหลักขึงเชือกนะครับ สวนของผมจะใช้เป็นไม้ยูคานะครับ เพราะว่า มันหาง่ายนะครับ แถวนี้ ส่วนท่านผู้ชมจะใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม้ไผ่จะทนกว่าไม้ยูคาเยอะเลยนะครับ เมื่อเราเอามาใช้นะครับ เปรียบเทียบกันดู หลักของผมก็จะมีความสูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ส่วนท่านผู้ชมอยากจะได้สูงกว่านั้นก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมสำหรับต้นดาวเรืองของท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเป็นเมตรเอ่อสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับ แต่ว่าไม่ควรท่วมหัวนะครับ เพราะว่าเราจะตอกลำบากนะครับ เวลาเราเขย่งตอกแล้วมันจะทำงานได้ช้านะครับ แล้วก็เปลืองไม้ด้วยนะครับ ระยะห่างของการตอกหลักนะครับ ไม่ควรเกิน สามถึงสี่ เมตรนะครับ เพราะว่า ถ้าเกินกว่านี้แล้วมันจะห่างเกินไปนะครับ เวลาเราดึงเชือกเชือกก็จะหย่อนนะครับ ก็จะไม่มีแรงที่จะมาพยุงต้นดาวเรืองของเรานะครับ การตอกหลักเราก็ไม่ควรตอกให้ชิดโคนต้นเกินไปนะครับ ให้ขยับออกมานิดนึงนะครับ ประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตอกหลักให้แน่นเลยนะครับ แน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงเชือกฟางแล้วหลักมันก็จะไม่ล้มนะครับ ไม่เอ็นไม่เอียงมานะครับ เมื่อเราตอกหลักเสร็จแล้วเราก็ทำการขึงเชือกได้เลยนะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟางธรรมดาที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เพราะว่าเน้นใช้ครั้งเดียวนะครับ ขี้เกียจมาเก็บตอนรื้อสวนนะครับ จะยุ่งยากไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดึงให้ตึงนะครับ ม้วนกับหลักหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ม้วนกับหลักอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุดม้วน แล้วก็ต่อ แล้วก็ม้วนไปอีกเส้นใหม่นะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เส้นแรกนะครับ ให้เราดึงประมาณกึ่งกลางของต้นนะครับ แล้วก็เส้นที่สองเราก็จะขยับขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ ห่างกันประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่า หรือว่าท่านผู้ชมอยากจะขึงสักสามเส้นก็ได้นะครับ แต่ส่วนผมเอาสองเส้นพอนะครับ เนี่ยครับ เส้นแรกผมจะเอาอยู่ประมาณกึ่งกลางของต้นก่อนนะครับ พอเวลาโตขึ้นไปอีกหน่อย ผมก็จะดึงขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อเราดึงเชือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราล็อกระหว่างต้นนะครับ ก็จะใช้เชือกฟางเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ แล้วว่ามัดฝั่งนี้แล้วก็ไปมัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ล็อกล็อกระหว่างต้นนะครับ ทุกต้นยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกันโยกได้ดีมากนะครับสำหรับแนวยาวตามแปลงของเรานะครับ เพราะว่าด้านข้างเราสามารถดึงเชือกได้นะครับ แต่ว่าด้านนี้เรายังดึงเชือกไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับ ล็อกระหว่างต้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านไม่ล็อกไว้ระหว่างต้นนะครับ แบบนี้เมื่อลมพายุมานะครับ มันก็จะยิ่งเสียหายหนักนะครับ เพราะว่าต้นดาวเรืองเนี่ยเขาจะล้มทับกันนะครับ มันไม่ล้มออกไปด้านข้างก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะล้มไปตามแนวแปลงของเรานะครับ ให้ท่านผู้ชม เอ่อล็อกระหว่างต้นไว้จะดีกว่านะครับ กันไม่ดีกว่าแก้นะครับ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้เสียหายหมดนะครับ ดาวหน้าฝนก็จะทำยากหน่อยนะครับ ผลผลิตนะครับ ไม่ตรงเป้านะครับ เสียหายมากนะครับ ได้กำไรน้อยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่นะครับ ลองผิดลองถูกกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ เอ่อลองไปทำดูนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกับช่องเกษตรบ้านนา ชาแนลด้วยนะครับ จะทำคลิปดีๆมีประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ